รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะ ตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวินเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวด้วย ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดนะคะ พี่ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ผ้าไม่มีซับในนะ ตัวนี้ผ้าไม่ต้องรีดใส่คุ้มๆยาวๆเลยค่ะ งานจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงนะแล้วมีมุกตุ้งติ้งนะคะ พี่แขนใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะคะตัวนี้มีกระเป๋าล้วงค่ะทั้งสองข้างนะพี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะ ส่วนด้านหลังนะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะบอกว่าผ้าดีมากๆ พี่คุ้มมากๆนะคะกับงานตัวนี้ผ้าของเขาผ้านุ่มนะคะ ใส่สบายและผ้าไม่ย้วยนะ ทรงคือสวยมากๆ ใส่ได้ยาวๆค่ะ คุ้มๆเนื้อผ้าไม่มีซับใน ชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดนะ ดีมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่ สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะเป็น feel ใส่สบายๆและทรงสวยแบบนี้เลยค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่ดูทรงเขานะ รุ่นนี้ขอจัดโปรให้พี่พิเศษนะคะ พี่สำหรับคนที่ติดตามช่อง หนูให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้นกับงานตัวนี้นะ เอาไปแค่ สองสองเก้า เป็นเดทยาวนะคะ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ พี่พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะ พี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีดำนะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วค่ะทรงสวยมากๆเลย เอาไปแค่ สองสองเก้า เท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกว่าสีเขียวนะคะ พี่พื้นก็เป็นสีเขียวนะ ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่ตัวนี้มันจะเป็นแดงแบบออกโทนแดงเลือดหมูแต่ว่าไม่เข้มมากนะคะ พี่ตัวนี้หนูให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดเดทบอกเลยลูกค้าคือคุ้มมากๆกับงานตัวนี้ บอกเลยลูกค้าคือคุ้มมากๆกับงานตัวนี้นะ ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยอกหน้าผ้า สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ ให้โปรพิเศษแค่ สองสองเก้า เท่านั้นนะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่มันจะเป็นโทนแดงเลือดหมูแต่ว่าไม่เข้มมากนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ลายสวยๆเลย และอีกหนึ่งสีตัวนี้นะคะ พี่จะเรียกว่าสีน้ำเงิน อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ พี่ให้โปรพิเศษนะคะ พี่ สองสองเก้า เท่านั้น บอกเลยว่าตัวนี้พี่คุ้มมากๆ และผ้าดีทรงสวยมากๆ และลายสวยมากๆค่ะ ตัวนี้เอาไปแค่ สองสองเก้า